สวัสดีครับจากร้าน Tool Service นะครับวันนี้นะครับจะมา test เครื่องลับดอก end mill นะครับขนาดตั้งแต่3ถึง16 มิลนะครับทางร้านนะครับจะมีจำหน่ายทั้งหมด 3 รุ่น เป็นรุ่น3ถึง14 มิล3ถึง16 มิลและก็4ถึง20 มิลนะครับ ปกติแล้วนะครับ เวลาพวกเรา ลับดอก end mill กันนะครับ ด้วยมือนะครับ ด้วยเครื่องเจียร์ทั่วไป ลับออกมานะครับ มันก็จะแบบ สภาพแบบ พอใช้ได้นะครับ แต่ไม่ถึงขนาดที่แบบเอาไปใช้แล้วดีนะครับอ่ะทีนี้วันนี้นะครับทางร้านก็เลยจะมา test ลับ 16 มิลให้ดูนะครับ ชุด collet ที่แถมนะครับ จะมี 4 6 8 10 12 14 และตัวสุดท้ายนะครับ 16 มิลนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ดูวิธีการลับดอก end mill 16 มิลกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูการประกอบชุด collet นะครับ หลังจากที่เราใส่ตัว collet นะครับ เข้ากับตัวบล็อกเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีเดือยอยู่ด้านข้างนะครับ เอียงเข้า แล้วเราก็ขันเข้ากับตัวชุดล็อกได้เลยนะครับ พอขันเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ใส่ดอก end mill ที่เราเตรียมไว้นะครับ ดอก end mill ที่เราเตรียมไว้ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ชุดแบบนี้นะครับ ชุดแบบนี้ ต่อมานะครับ ให้เราเอาไปใส่ set tool นะครับ ใส่ set tool ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปได้เลย แล้วก็กดตัว ชุดบล็อกล็อกลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอียงตัว ชุดเข้ามาหากันหน่อย อ่ะทีนี้นะครับ เราก็เอาตัว stopper นะครับ เข้าไปชนตัวด้านหลังของ tool เหมือนเดิมเลยครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย เสร็จแล้วก็หมุนขึ้นมาสักหนึ่งรอบนะครับ หมุน tool เข้ามาเกี่ยวนะครับ เข้ามาเกี่ยวตัว stopper ด้านข้างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ขันล็อกนะครับ ขันล็อกเข้ามา แบบนี้นะครับ ขันเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ จนกระทั่งล็อกแล้วนะครับ พอล็อกแล้วเสร็จแล้ว ตัวนี้เรา set tool เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลับดอก end mill 16 มิลกันนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะเอียงเข้าก่อน จะได้มองเห็นชัดๆนะครับ โอเค นะครับ ทีนี้เดี๋ยว เอา tool เก่าออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลับดอก 16 มิลกันเลย ทีนี้ก็เปิดเครื่องครับ ใส่มุมหลบหลังไปก่อนได้เลยนะครับ ฟันไหนก่อนก็ได้ครับ ตรงเข้าไปได้เลย มันจะมีเดือยนะครับ มีเดือยกระลิ่มอยู่นะครับ อยู่ทางด้านฝั่งด้านนี้นะครับ เราก็ใส่ให้ตรงกัน เราก็ใส่กดเข้าไปได้เลย ฟันที่หนึ่งนะครับ จนหมดเสียงนะครับ จนหมดเสียง ตัวนี้อาจจะรับนานหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย เป็นฟันที่เราเจียด้วยมือมาก่อนนะครับ ฟันที่สอง แล้วก็ฟันที่สามนะครับ ฟันที่สี่ครับ ตัวนี้เป็นดอก 16 มิลนะครับ พอดี โรงกลึงผมไม่มี 16 มิลที่เป็นคาร์บายนะครับ เราก็เลยใช้ high speed นะครับ ใช้ high speed อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปรับต่อมุมหลบแรกนะครับ ฟันที่สอง ฟันที่สามนะครับ เห็นเดือยไหมครับ เดือยตรงกัน ฟันที่สี่ ฟันไหนก่อนก็ได้นะครับ เหมือนกัน ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผ่ากันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อผ่ากันเลยนะครับ ผ่าฟัน ใส่ฟันที่1นะครับ ฟันที่1กับฟันที่3เข้าไปก่อนนะครับ เพราะเราจะผ่าไม่ให้ฟันที่1กับฟันที่3ขาดนะครับ ก็หมุนได้เลยนะครับ แบบนี้เลย นะครับ ฟันที่1นะครับ แล้วก็ฟันตรงข้ามก็คือฟันที่3นะครับ ตอกแจ๊กได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายตั้งค่าได้นะครับ ต้องการมุมหลบแรก โตกว่า หรือเล็กกว่าได้หมดนะครับ ผ่าฟันที่1กับฟันที่3ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังผ่าอยู่ ก็คือความลึกเขายังไม่ถึงนะครับ ผมก็จะเพิ่มความลึกไปให้อีกหน่อย นะครับ สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับ แต่ละตัว1กับ3หมุนไปเรื่อยๆ ค่อนข้างนิ่งนะครับ เครื่องตัวนี้ ที่ชอบที่สุดก็คือเขาปรับตั้งค่ามุมได้นะครับ ฟันที่2กับฟันที่4แล้วก็หมุนขึ้นมานิดนึง นะครับ เพื่อไม่ให้ฟันที่1กับฟันที่3ขาดนะครับ หมุนต๊อกแต๊กได้เลยนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะครับ โอเค อ่ะมาดูกันเลยนะครับ หลังจากที่รับเสร็จแล้ว เนี่ยครับ ยังสวยนะครับ รับดอกเอ็นเมนนะครับ16 เมน รับออกมาเรียบร้อยนะครับ มุมหลบแรกมุมหลบหลังเท่ากันพอดีเดี้ยเลย ขออนุญาตโฟกัสก่อนนะครับเห็นไหมครับ เท่ากันพอดีเดี้ยนะครับ ตัวนี้เป็นดอกเก่านะครับ รับเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้แล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น3ถึง16 มิลนะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อทักสอบถามเข้ามาได้เลย นะครับ 065-74-74-533 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ